วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจักรพันธ์ ภู่สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารอาชีวศึกษาจังหวัดเพชรบุรี เข้าร่วมการประชุมเตรียมความพร้อมในการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะพื้นฐาน และหลักสูตรระยะสั้น ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดเพชรบุรี ณ ห้องประชุมภูมิภูมินทร์ ชั้น สอง อาคารศรีพิทยปัญญา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี สถานศึกษาที่ผลิตกำลังคนด้านวิชาชีพ ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน สามารถประกอบวิชาชีพได้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง